สวัสดีครับ นี่คือ Minecraft นะครับ ก็มาลุยดันกันนะครับวันนี้มาลุยดันผมกับภูมินะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มยี่สิบสองแล้วก็ คีนก็ไม่เล่นแล้วนั้นก็วันนี้ผมก็ขุดเหมืองเล่นก็เจอดันเจียนเลยไปลุยกับภูมิครับนำไปเลยครับ นะครับผม
ไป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 
ทางนี้ครับ ลงไปอีก ลงไปอีก ก็ต้องเตรียมของอย่างดีเลย ครับ
เดี๋ยวใช้ได้โอเค
เจอเห็ดด้วย
เก็บดิฉันใช้อยู่ได้
ช้าอยู่ใหญ่ ระวังตายด้วยกัน
ไม่ตายหรอกนะ
โอ้ย เจอทองอ๋อโอ้โห เจอไอรอน โอ้โห ไอรอน แค่นี้แล้วก็มีส่วนได้ดีแล้ว
เวลาอะไรอย่าเพิ่งไปสนใจวางของก่อน
รู้ว่าตอนนี้ยังไม่มี ยังเก็บได้อะไรไม่ได้เลย เพิ่งได้ไอรอน
เฮ้ยไดมอนด์
ไหน
เนี่ยมานี่ดิ นี่
โอ้โห diamond โอ้โห redstone นี่เขาเรียกกันว่า นี่คือหลุมแหล่งขุมทรัพย์ของ diamond
ก็ลาวาเยอะหน่อย
มีสามชิ้นก็แบ่งกันสามคนพอดี
จะแบ่งทำไมใช้รวมกันดิ
เออ มีแค่สาม มีสามชิ้นครับ มีสามก้อน เรียกว่าเป็นก้อน หรือเปล่า ทำป้ายปักเอาไว้ ฮะ โอ้ย โห ลาวาอันตรายเกิน อ้อ เห็ด
เฮ้ยไปเร็วสิช้าๆมา
โอ้ มันจะตันแค่นี้แหละ แต่ก็ดี
เย้ จบคลิปสำรวจ
ยังยังยังมันยังไม่จบสิ มันต้องไม่จบง่ายขนาดนี้ ทีมคณะนักสำรวจยังเดินทางต่อไป เพราะเฮ้ยเขาได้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 เสียงซอมบี้แล้ว
ไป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 
นั่นไงมีดันเจียนต่อครับ ประสบความสำเร็จ ระวังด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตกครับ เสียงร้องโคตร เสียงร้อง เสียงร้องดังมาก
คิดคำไม่ออกอะสิ
<laughs> โอ้ย อื้อหือ ขำไม่ออกครับ มีตันแค่นี้ครับผม โอ้ ไอรอน ก็อย่าพลาด เดี๋ยวทำกระป๋องไว้ ทำกระป๋องไว้ใช้ร่วมกัน
ไดมอนด์มีทอง
อย่างน้อยไดมอนด์ก็มีใช้กันแล้ว ไม่รู้ใช้อะไรกันได้ เก็บไว้ทำอะไรดี โน้ตบุ๊ก หนึ่งน้อยก็ได้ทำวงจร redstone แล้วล่ะ มีกี่อัน ว้าว โอ้โห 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 อื้อหือ วินาทีเฉียดตาย
อุ้ยเฉียด เปิดไม่ก่อนเราตายไปแล้วเฟิร์สขอบคุณมาก thank you
thank you อะไรแล้ว
thank you thank you thank you thank you
พอ เฮ้อะ
thank you
ไม่ มันไม่มีดันเจียนต่อแล้วล่ะ
ไปไหนต่ออ่ะ
นั่น อ่า นั่นก็หันหลังมา
บ๊ายบาย
นะ วันนี้ <laughs> บายบายครับ บายบายครับ คลิปสั้นๆ